แม่
เรามากินซาซิมิ พูดสิ ซาชิมิ พูดสิ
แม่
ซาอะไรนะ
แม่หนูปวดอือ
เดี๋ยวพาไปมายืนมายืนเลย
มาดูมาดูปลาหมึกมาดูมาดูมาดูหมึกสดหมึกสดพ่นน้ำ
เร็วๆมันจะตกน้ำ
ไปกัน
หมึกสดพ่นน้ำนี่ไงนี่ไง
อืม
โอ้ไปดูหมึกมาดูหมึกแล้ว
หืม
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาเท้าเข้าไป
นี่ปลา
ไปดูไปดูปลาหมึกไปดู
อ๋อปลา
หมู
squid squid
หมดแล้วเหรอ เหลือแค่หมึก
ใช่ครับ
หอยเหรอ
ดู squid สิ
หอยได้อยู่ครับ
หอยก็มี
มันพ่นหมึกใส่เหรอ
อ่าเรากินอันไหน
ไม่กิน
ปลาที่ไม่เหลือให้ลองเลยเหรอ
มีปลาหมึก เห็นไหม เห็นปลาหมึกไหมโมเดล
เห็น
เห็นค่ะ
กลับครั้งใช่ไหม
อู้ตัวนี้ตาย เห็นเห็นตัวที่ตายไหมสีขาวๆเห็นไหม
นี่เหรอ
อืม นี่อันนี้ปลาหมึกสด
ตัวนี้ปลาตัวนี้ปลาหมึกตายเหรอ
ๆใช่ตัวที่มันลอยอะปลาหมึกตาย
ตัวนี้
มาดูซิอู้อันนี้ปลาหมึกเป็นค่ะปลาหมึกเป็นๆเลย
เชอรี่หอยปัง คล้ายกันเลย
หมึกกล้วยบ่
ถ้าอีสานก็กินสดๆเหมือนกัน
หมึกอะไร
อันนี้หมึกอะไรคะกินสดๆเนี่ย
หมึกอะไร
หมึกหอม
หมึกหอม
เอามันตาย
ตัวละเท่าไหร่คะนี่
ก็ถ้าเป็นไซส์เล็กก็สามตัวห้าร้อยครับ
ไซส์เล็กไซส์ที่อยู่ในในอ่างนี่เหรอคะ
ใช่ครับ
สามตัวห้าร้อย
แล้วก็มีสามร้อย
อืม
ครับผมถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็ถ้าใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันผมขายเนี่ยไอ้ตัวละสามร้อยถ้าเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ยสามตัวห้าร้อย
ตัวนี้มันลอย
ตัวเล็กๆนี่สามตัวห้าร้อย
ตัวนู้นมันลอยอ่ะ
อ๋อ อืม
มีไข่ไหม
ไข่มัน
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าเป็นไซส์เนี้ยมันจะไม่ค่อยมีครับ จะเป็นเป็นหมึกใหญ่
นี่อะไร
เอาเอาอันไหน
ปลาหมึกปลาหมึก
เอาไซส์ไหนแบบไหน
แม่ตัวนี้อะไรอ่ะ
สามตัวแล้ว
แม่
มันไม่มีจริงแล้วใช่ไหมไอ้อะไรนะตัวละร้อยห้า
แม่ไก่ของปลาหมึกเหรอ แม่ตัวนี้ไก่ของปลาหมึก
ก็ประมาณนั้นไงสามตัวก็สี่ร้อยห้าสิบที่เดียวตัวละ
แม่แม่ตัวนี้ไก่ของปลาหมึกเหรอ
หอยที่ ที่ทำอยู่นี่เหรอ
แม่ตัวนี้
นี่เหรอ
หอยสังเหรอ
ไก่ของปลาหมึก
หอยสัง
เขาเรียกว่าหอยอะไร
แม่
หอยมะระ
แม่
แม่ดูดูดู
ลองมา
เป็นอะไรนะโมเดลมันเป็นอะไร
ตัวนี้ไก่ของปลา
ตัวละสองร้อยเอง แล้วก็ปลาหมึกกับหอยไงลองดูอ่า
เออมันทำไมมันใกล้ตายแล้วมั้งตัวตัวนี้น่าจะใกล้ตายแล้ว
ย่าอยากลองไหมย่า
ตัวนู้นมันจะตายแล้วมั้ง
อืม มันใกล้ตายแล้ว
ปะ
นี่ไงได้เปลือกมันด้วย
ปอง
เออ มีฟองแล้ว
อืมลอง
ต้องทุบแทงก่อนนะครับ
อ๋อต้องทุบออกเลย
มันเนื้อไม่ออกให้เราครับ
อืมถ้าจะกินเนื้อมันต้องทุบ
ปองอุ้ยปอง
อันนี้หอยมะระ หอยมะระ โมเดลมาดูหอยมะระเร็ว
อ้วนดูรู้
มาดูหอยมะระอันนี้
ไหน
นี่หอยมะระพูดสิ
เป็น หอยมาละ
อืม
แม่หอยมา
หอยมะระ
มาละ หอยมาละตอนนี้ยังไม่ตาย
นี่ดูมันเกาะกันอยู่
ถ้าเราอยากได้เปลือกทำยังไง
มันเกาะกัน
เอาไปต้มเหรอครับ ถ้าเราอยากได้เปลือกมัน เรายังต้มเอาเหรอ
ดูเป็นหนามนะ
แม่ห้ามจับมันนะ
เนี่ยดูหอยมะระ
จับได้ไหม
จับได้นิดหน่อย
มันจะกัดมือไหม
ไม่กัด
เขาจับยังไงไม่ถึงจับได้เป็นเป็นมันพอตกขึ้นมาเหรอ
มันไม่ได้จับ
ขอพี่เขาสิ
ตกขึ้นมาก็ใส่น้ำมา
ตัวละร้อยมีไหมไซส์ร้อย
สรุปว่ามันแพงเพราะเอาเกี้ยนใช่ไหม
หอยมาละ เจ้าหอยมาละ
หอยมะระ
หอยมาละ
พูด หอยอะไรนะ
หอยมาแม่ทำไมต้องจับได้แค่นิดเดียว
ตีไม่ได้บอก
แม่ทำไมต้องจับได้แค่นิดเดียว
สี่ตัวห้าร้อย
แม่ทำไมต้องจับได้แค่นิดเดียว
หนูจะล้วงมือลงไปไม่ได
ทำไม
้ แม่ก็กลัวมันดูดมือหนู
อุ้ยแม่เรือเป็นบ้านของเขาดูหนูเห็นที่นอน
เหรอ พี่เขาออกไปตกหมึกตกปลาเขาก็จะต้องไปนอนด้วย
อันนี้หั่นหั่นแล้วก็กินดิบเฉย
ถ้าตอนมืดเขาไปผจญภัย
ค่ะ
กินน้ำจิ้ม
แม่เขาไปผจญภัย
เอาแบบไหนนี่
อะไรพี่เมย์
เอาเลย
มองแล้วชักสีหน้า
เดี๋ยวยังอยากกินเป็นโตอยู่
แม่หอยมาละ
ไหนโดน
แม่แม่แม่ดำ
เออ โดน
หมึก
โดนเด็กเหยียบ
เจ็บ
โดนเด็กเหยียบ
โมโม
ไม่รู้ใคร ไปไปดูไปดูปลาหมึก
แม่ทำไมน้ำมันดำมันพ่นหมึกเหรอ
ดูปลาหมึกหอม ไปดูหมึกหอมปะ
แม่ แม่ไก่บึกหัวหอม แม่
หอมกินแล้วหอม
แม่ แม่แม่ไก่ไม่ได้แม่จะพ่นหมึกใส่มันจะมา
อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวละสองร้อยตัวใหญ่เนี่ย
แม่ แม่ แม่
ถ้าตัวเล็กสองตัว
แม่ไก่
แบบสุกไม่มีหรอก
แม่ไก่เหยียบ
ไม่กล้า
มันจะดูดปาก
ได้ไปนั่งที่ตรงนั้นว่าเด็กมานั่งนั้นแล้วดูแล้วใช่ไหมไปนั่งตรงนี้
ไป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  ไปไปดูพี่เขาจับปลาหมึกให้
อยากไปดูด้วย
ไปนั่งรอ
ไปไปดู
นี่ไง
ไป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 
ถ้าอยากเก็บภาพก็เก็บสินี่พี่ก็ไม่หวงหรอกมั้ง นี่ไงนี่ไงเราก็อยากดู
โอ้เขาจะจับปลาหมึกให้ดู
โอ้นี่ไงเนี่ย
อืม
เอาวิธีเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะจับให้ดูแล้ว
พี่จะจับยังไงดูนะรอดูดู
อันนี้น้ำเปล่า
นี่นี่โอ้มันเร็วด้วยนะไม่ใช่ไม่เร็วนะ
อันนี้ปลาหมึกตาย
นี่ได้
มันกระโดด
แล้ว
แล้วตัวหนึ่ง
แล้วมันตาย
มันกระโดดดึงเลยนะ
มันทำไมเป็นสีดำ
มันพรางตัวไง
มันมีสามตัว
เปลี่ยนสีได้
ใช่ไหมพี่
เหรอ
มันจะเปลี่ยนสีรอดูตอนมันนั่นไงขาวแล้วเห็นไหมลูกเฮ้ยมันพ่นมือ
เออพ่นหมึกด้วย
มันพ่นหมึกใส่
นี
เห็น่ไหมพ่นหมึก
มือ นี่ไงหมึก
ตายเดี๋ยวพี่เขาจะทำให้เราดูนะ
หมึกเต็มเลยมันตกใจ
มันตกใจแล้วก็พ่นหมึก
ตาเราไปรอดู
มันมีสามตัว
ไปนั่งดู
ไปครับ
แม่มันมีสามตัว
อืม เจ๊นันโฮมสเตย์
มันจะดูดปากได้นะ
โอ้ยยาไม่กิน
ปากจะโปลกปก
น่าจะกลัว
โปลกให้เราด้วยอันหนึ่งเอ้า
เกล
ของเราดิ
เกลย่ามองกล้องหน่อย เกลย่า
หมูจะดูปลาหมึก
เกลดูแม่หน่อย คนสวยน่ะ
เอว
คนสวยๆน่ะ
มันสวยเบื่อ
หุย
อ่านั่งเรา
พากันเป็น
เหนื่อยและเหนื่อยเงา
นั่งลงนั่งลง
หนูเหนื่อยแล้วใช่ไหมหนู
เดี๋ยวพี่เขาจะมาทำปลาหมึกให้ดูนะ
เงามันเงารู้สึก
ตื้อตื้อตื้อ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมพี่เกล
เงาแล้ว
ตื้อตื้อตื้อ
ย่าเขาเงาแล้ว
ของเราดิ
รอนาน
เจ็บ
เจ็บตรง
พี่โม่ดูดูปลาหมึก
โดนอะไร
ดูเรือเขาออกไปเรือน่ะเขาออกไปดำน้ำน่ะ คนละหกร้อย
ป้าจะหลับก็
ด้านหลังไม่มาหรอก
มาค่ะ
เอาเบ็ดมาเลยนั่นไงเขาไปแล้วหนู
นี่ก็คือ
ข้ามไปเล่นน้ำเนี่ยค่ะฝั่งนู้นน่ะ
อืมนั่นไงฮะ
ไปเกาะนู่น
นี่ก็คือเจ้าบ่าวเกียวอ่ะเจ้าบ่าว
เพื่อนดูก่อน เนี่ยขาว
เออหาดทราย
เขาไปเล่น
เจ้าบ่าว
สวยจัง
เขาไปเล่นน้ำไง
ไปไหม
ไปเล่นน้ำเกาะฝั่งข้ามฟากไปเล่นน้ำ
นี่ไปดำน้ำมาแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ยัง
อ๋อยังไม่ได้ไป
อันนี้ใช่ไหมเรือนี่พาไปใช่ไหม
ใช่ครับสปีดโบ๊ท
กี่ชั่วโมง
สามสามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงในดำน้ำ
ใช่ครับ
นี่ไปจากของที่เขาอะ
ไปตกหมึกด้วยไหมครับหรือไม่
อ่า ถ้าเป็นตกหมึกต้องเป็นหกหกโมงเย็นครับ
อ๋อ ต้องไปหกโมงเย็น
ใช่ครับ
ไปไปที่ไหน
เขาจะพาเราไปตามรอบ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 ๆเนี่ยครับ
ไม่ไม่ก็มาขึ้นเรือตรงนี้เหรอ
แล้วแต่เราจะจองท่าไหนครับ ถ้าเราขึ้นที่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 พี่ไปที่ได้ที่นู่นก็มีเหมือนกัน
แต่แม่
อืม
ถ้าเป็นที่นี่ก็มีเหมือนกันครับ แล้วแต่เราจะจองว่าเราจองจองที่ไหน
อาสิยา
เขาคิดยังไง
ก็สามพันห้าต่อหกหกท่านครับสามพันห้า
ถ้าถ้าไม่ถึงหก
ถ้าเด็กๆนี่เขาไม่คิด
ได้สี่ท่าน
ถ้าไม่ถึงหกก็ต้องสามพันห้าอยู่ดีเพราะเราเหมาลำเขา
เหมา
อืม
อยู่แล้วครับ
อ๋อเหมาล
แม่ถอยหน่อย
ขี่ไปตรงนี้เหรอ
แม่หนูอยาก
รอบ
ทรายขาวๆนี่เหรอ
ดู แม่ถอยหนูอยาก
มาไปทั่วนะครับ ตรงนี้เขาก็พาไปหาที่มันจุดที่มันมีครับ
มาถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
ำคุณย่าดูหลานหน่อย
แต่มันก็ไม่ง่ายครับตรงหมึกมันยากอยู่ครับ
ไม่รู้ว่าถ่ายอะไรนะถ่าย
ไป
ดูดูปลาหมึกมันจะพ่น
นี่ดูเขาจะเปลี่ยนสีนะวาย
มันจะพ่นน้ำดำใส่ไหนดูซิ
ใครจะกินอ่ะ
ว้าย
มันพ่นใส่เลยยัง
พ่นแล้วนี่พ่นแล้ว
อะไรอ่ะ
พ่นหมึกแล้วดำแล้วพ่นหมึกแล้ว
พี่โม่ดูพี่เกลดูเนี่ย
เมื่อไงมันเป็นสี
มันพ่นมือ เปลี่ยนสีกลายเป็นสีส้ม
อืมระวังนะ
เอาเห็นเขาจะออกโทรทัศน์มันเป็นขาวๆไม่ใช่
เดี๋ยวก็ขาวยังไงเดี๋ยว
นี่ครับ เดี๋ยวมันก็ขาว
โอ้ยเกลลูกพี่เกลโอ้มันเปลี่ยน
ระวังนะหน้าดำ
นั่นไงขาว
สีไงนะเห็นไหม
นะโอ๊ย
แล้ว
รวดเร็วมาก
ต้องถ่ายเอาคนด้วยไม่ใช่ถ่ายปลาหมึกปูนะไปถ่ายทางนี้
อุ้ยอะไรอะสีลุงลุงอะแม่สีลุงลุงนั่นคืออะไร
ตาตา
ต้องถ่ายให้เห็น
ตาเหรอทำไมมันสวยจัง
อู้ใสแล้วทีนี้ใสแล้ว
ครับผมเนี่ยเอากินได้
ตาสวยมากเลย
กินได้เลยครับ
ตามันสี
อ๋อนี่เห
กินเลย
ลุง
รอเฮ้ย
กินเลยโบ
ใช่ครับต้องหนวดเรากินอะไรมันก็อร่อยหน่อย
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เหรอ
เดี๋ยวลองลองดูดิ
อ่าเอาเอาเลยก็ได้ครับ
แต่
แกะน้ำจิ้ม
ขอชิมแต่มัน
เท่นะ
ขอชิมดูหน่อย
แต่มัน
เพื่อน
โมเดลโมเกลเหรอพี่เมธเหรอขอชิมดูหน่อยนะ
หืม
พิสดาร
อร่อยครับ
ดูดไหม
หวาน
ดูดมือดูดปากนะ
มันเหมือน ขอชิมด้วย
เป็นไง
กินไม่ได้
ไม่ไม่จิ้มน้ำจิ้มล่ะ
ไม่ขอชิมด้วย
อันนี้ไงเดี๋ยวผมเปิดให้
กินไม่ได้อ่
มันก็
อยากชิม
ะ
เค็มๆหวาน
ใช่รสชาติ
หวานหวานด้วยเหรอ
เหมือนช่องพี่อูเลย
มันจะอยู่แล้วนะครับ มันคือน้ำทะเลนะครับ
เหรออ่ะลุยลุยลุย
ๆอืม
มันดูด
อืม
ต้องจิ้มซอสอะอร่อย
ขอกินหน่อย
อืม
อันนี้ตามันกินได้ไหมนี่
ขอกินหน่อย
ได้ครับ
ขอกินหน่อย
เอาปูยาจิ้มตาเลย
เรื่องแก
อืมกินหนวด
อุ้ยสี
อ๋อนี่ไงเนื้อเนื้อ
สีสวยจังเลย
อยากกินเนื้อ
นี่ซีน้ำจิ้มซีฟู้ด
หน่อย
จิ้มจิ้มจิ้มตามันที่ไหน
กับไอ้ที่มันเป็นตัวเนี่ยอะไรอร่อย
ผมว่าเหมือนกันนะครับ มันเป็นตัวมันมันจะมันจะได้หวานตรงที่หมึกดำๆมันนั่นนะครับ
อ๋อน้ำหมึกมันน่ะเหรอ
อันนั้นอันนั้นคือมันหวานใช่ครับผมมันเป็นถุงดีมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นขี้เป็นอะไรมัน
พี่คะ
พี่เมธ
นะ มันดีดีหมึก
เมดเมดเมดไหนดู
เอ้ยเมธเอาเมธเอา
เดี๋ยวฟ้าถ่ายรูปให้
เออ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 
เดี๋ยวฟ้าถ่ายรูปให้นะ
หันหน้ามาหาย่านี่
ยิ้ว
ไหน กัดเลย
เมย์กินเลยลูกหนึ่งสองเอ็ดอะอาปากก่อน
อื ม
เฮ้ย
หลาน
อาปาก
กิน
ธรรมดาพี่เกลนะ
อาปาก
เดลลุยเลย
พี่เก่งเดี๋ยวกินธรรมดาเมนไม่กิน
โมเดลลุยเลย
ขึ้นมา
แย่
ทำอย่างนี้น่ะ
เออ ไม่กิน
กินได้
มัน
อร่อยพี่เมด
ทำ
เหม็น
อร่อยไหม
เฉยๆค่ะเฉย
เมดอร่อยไหมเอาอีกไหม
อร่อยครับน่ากินทั้งอันเลยครับ
ๆหันหน้ามาทำมาใส่ปาก
กินได้เหรอ
ได้
นี่ปุย่านี่
เดี๋ยว
เออ
ปูย่าไหนดูมันสีอะไร
กินเลย มันจะกรุบๆครับคอมันอะ
จิ้มใส่ปากเฉย
แม่ปุ๋มพี่มา
สองตาด้วย
อืม
พี่เม็ดมาดับมือ
สองข้าง
โอ้ยขอโทษหรือยังอะค่ะ
เหมือนกันเลยเมดชอบ
กินเลย แม่หันมาดูนะ
อ่าอย่าจิ้มแล้วนะอย่าจิ้มนะ
ๆใครจะกินอ่ะ
ข่อยแล้ว
เออเอา
วาย
ซอส
อาป
เค็ม
ู
เค็ม
อร่อย
เค็มว่าเค็ม
ไม่หวานเลย
หอม
มันจะไปกินไหม
จืด เนี่ยแกะให้หนูหน่อยแบะ
เป็นยังไง
เค็ม
ว้าไม่ต้องจิ้มซอสก็ได้
เจะเอาไปเล่นบ้านแม่กับ
ไหนแก้ว
กูกลัวมันเข้า
แม่
ไม่คาวครับ
ไม่มีเป็นแดะ
โอ้ยยังดิ้นดึบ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 อยู่
เพราะว่ามันไม่มีเลือดมันไม่มันจะไม่คาว
มันดูดปากนะไม่รู้
แต่ถ้าเป็นปลาอะไรเงี้ยคาว อืมถ้าเราไม่ไล่เลือดออก
เสียงโทรศัพท์ใคร
ของผมอะไม่เป็นไรครับ
ไม่คาว
นี่เดียว
มันควิดดูอิเมจชอบที่กินเลย
แกะให้หนูหน่อยอ่ะ
กินเลย
ดูกินตามัน
ธรรมดามันไม่
แดะ
อืมดูดิเดี๋ยวป้าเอาวาซาบิใส่ก่อน
ใส่ตรงนี้ไม่ได้อะทำไมไม่ใส่ซอสนี่
แยกกันดีแล้วครับ
อืม
เราต้องแยกกิน
ใช่เดี๋ยวเพื่อบางคนมันมันฉุนหน่อยครับวาซาบิตัวนี้
ไม่รู้เลย
เค็มจัง
เออพี่เมย์
เก็บ
อร่อย
ทำไมกินได้เนี่ย
นะเอานะ
นิดนึงนิดนึงเออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
ลูกมันจะทำอะไร
คนคนคน
ใส่เยอะไปเลยเนี่ย
เหรอมันจะไม่ฉุนใช่ไหม
โอ้ยกินได้เนี่ยกินได้ไหมล่ะไอเมดกรึบกรึบเลยเมด
เลียให้ตามัน
ย่าชิมไหม
เมียเก่ง เมียกินหลายคำแล้ว
โมเดลชิมปลาหมึก
พี่ขี้แตกตัว
ที่เห็นเขาทำนี้คือตัวใหญ่ๆเนี่ยมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
มีครับ แต่ว่ามันมันหมดแล้วครับ
หัวใจ
อืมเมียด
ไม่มีน้ำไหมไฟ
อืม
เอาโมเดล
ขอชิม
ชิมปลาหมึกอ่ะ
อืมพี่เมย์น่ะ
อืม
อ่าเลย
กับวาซาบิกินวาซาบิ
เดียปูย่าปูย่า
เดี๋ยวลองกินให้ทั้งอันเลยครับ
นี่ดูนี่
อร่อยเลย
อื
ไงอะลองดูดิ
ม
เป็นยังไง
มันดูด
อ่ะ
มันเยอะ
มันเล่นมันเล่นดึงเหรอลูกเหรอ
มันดูดมันดูดลิ้น
มันดูดลิ้นนะเท
มันกัดลิ้นเหรอ
มันกัด
อ่ะเนี่ย
กิน
อันนี้ไม่ดูด
อืม สุดยอดพี่เหมียนเนี่ยกล้ากินแล้วทีนี้
เอว
กัดหนู
นี่ดูดูพี่
เอ้าขนาดนี้ไหมขนาดมันดำแล้วมันยังเปลี่ยนมันขาวปุ๊บเลย
ไม่กัด
อืม
ใช่ครับ แต่ถ้าเราตัดตรงอื่นมันมันพ่นมันพ่นหมึกเลยครับ
ต้องตัดคอ
เดี๋ยว
ตัวเขากินได้หมดเหรอ
เฮ้
ใช่ครับ เยอะแล้วครับสามตัว
ย กินแม่มันขยับอยู่เลยอ่ะ
ขายถูกแล้ว
อืม
ที่อื่นไม่มีหรอกครับราคานี้
ตรง
อันนี้ผมเพราะผมเอาไปตกเองไง
เอามันออก
ผมไม่
จะถ่าย
ไว้อะ
ได้ซื้อไม่ได้
รูปมาหน่อย
ค่ะ
ซื้อเรือเขามาขาย
นะ
แม่
แต่ไป
ถ่ายรูป
ล่ะ
ซื้อเรือประมงมาขายมันต้องขายแพงเพราะว่าเรือเขาปล่อยมาแพง
ถ่ายรูป
เราขายถูกเราก็ไม่ได้อะไร
เป็นไง
อืมแม่หนูตอดลงเตาได้ไหม
นี่ไงก็ได้
อันนี้อร่อย
มูลค่านี้มันได้อย่างนี้ไง ถ้าไปนั่งกินที่ร้านอาหารที่เขาทำมาแล้วมันก็ไม่
อร่อย
โอ้ยแพงครับ
หวาน
ฟิน
ไม่ต้องร้านอาหารพัทยานี่ก็แพงแล้ว
เอ๊ะ
แล้วอย่างเงี้ยมีถึงสามร้อยสามร้อยห้าสิบบาทแล้ว
ตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
เห็นเขารีวิวตัวละแปดสิบ
เป็นกาแฟ อ๋อ
ไซส์เล็กใช่ไหม
เล็กนิดเดียวครับแปดสิบ
มันก็มีแสดงว่ามันมีหลายไซส์
มันมีครับหลายไซส์ตั้งแต่เล็กเล็กปิดๆเลยแบบว่าสดหมึกช็อตนะครับ
อืมตัวละร้อยเนี่ย อืม
อย่างนั้นน่ะคือเล็กเลย
มันมัน
ตัวใหญ่ๆสุดนี่ใหญ่
ใหญ่สุดก็เป็นโลก็มีครับ แต่ว่ามันใหญ่เกินผมผมก็ไม่เอา เพราะว่ามันเหนียว
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ครับเอาไซส์ที่มันกำลังดีพอครับบางทีมันเหนียวไปลูกค้าเขาเขาก็ไม่กินนะ
เป็นยังไง
ดูด
มันดูดปาก
ดู
เราขายขายได้ครับ
กินเลยไม่เป็นไร
แต่คนกินเขาไม่ไม่ถูกใจอยู่แล้ว
มันไม่เป็นไร นิดเดียว
ตอนนี้ป๊อปปมตอนนี้ร้อนจัง
อ๋อ ตัวตัวดูดมันก็
จน
อืม
ไม่มีลูก
จุบจุบจุบอืมตัวดูด
ให้มันสดไง มันก็เลย
ดูดดูด
ขึ้นสมอง
อันนั้น
ข้างในนอนเลย
อืมอืม
อืม
นะแล้วหนูก็พยายามเชียร์ออก
มันเอาไว้จับเหยื่อครับ มันเลยดูดอย่างนั้นแหละ เวลาเราไปตกหมึกอ่ะ
เด็กๆ
หนูไม่ใช่เหยื่อ
มันไม่ใช่